สวัสดีค่ะคุณตา โอ้ย
ถุงยาถุงยา
แม่นั่งร้องไห้ เอาละสิใครเดินเก่งกว่ากันเนาะวันนี้
นั่งดีๆพ่อ สวัสดีครับ
พ่อป่วยครั้งนี้มีพี่ทรายมีพี่ลานก็มีพี่ลินก็ช่วยกันได้กันอยู่คนเดียวไม่ดีหรอกครับ
เลิกอะไรบ้างเนี่ยพ่อเดี๋ยวประกาศเลยค่ะ
เหล้า กาแฟ
จะพาคุณยายไปไหนคะ
ไปไหนครับคุณยายครับ
ไปหลับตาเอง
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งคืน
มีเป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรมาก
โอ้
คุณยายก็จะไปรับกลับเลย
ยิ่งเห็นหน้าคุณยายยิ่งจะไม่เป็นไรเลยนะ
โอ้ยเขามีคิดอย่างนั้นหรอก
นะ เขาจะคิดยังไงเรา
เขาไม่คิด ไม่สบายใจคะแนนนะแม่
ไอ้ว่าไป
จะได้เป็นกำลังใจมากกว่าแม่ โอ้เอาไปเอารถตู้ไปรับคุณตาแหวงออกจากโรงพยาบาล
โอ้โหนี่หมวกตะแหวงยังอยู่นี่
ดูความแข็งแรงของขาไหวไหมหนึ่งสองอึ๊บนี่ ขอนั่งข้างหลังกับแม่นะ
ได้เลย ที่สำคัญลืมถามพี่นุว่าโรงพยาบาลไปทางไหนวะ
เอา
<laughs>
ไปไม่ถูกคุณกำภู
โรงพยาบาลไปทางไหนล่ะครับ
เอาเข้าเมืองเพชรไปก่อนค่ะโรงพยาบาลพระจอมเกล้า พี่สายโรงพยาบาลอยู่ช่วงไหนนะคะ
ฮัลโหลค่ะคุณรัฐ วิ่งตรงเข้ามาเลยค่ะวิ่งตรงมาเข้ามาเมืองเพชรอ่ะพอมันก็จะมีแบบเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ ถ้าไปจากเขาวังอ่ะ
ตรงมาเลยค่ะ
เลี้ยวซ้าย
เอ้ยอย่าวิ่งมานะไอ้จ๋อ
ลิงเยอะมาก
โอ้ยข้ามมาถนนฝั่งนี้แล้วเห็นปะเนี่ย
เส้นนี้ลิงจะเยอะนิดนึงนะคะ
ดูเด้
<laughs> แล้วก็ตรงนี้อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้านะคะก็จะมีสวนสาธารณะตรงนี้ พาพ่อแหวงมาวิ่งได้นะพอแข็งแรงแล้วอ่ะ <laughs>
ให้ลงรถวิ่งวันนี้เลยไหม
ให้ลงรถวิ่งมัน ถึงแล้วค่ะโอ้ โรงพยาบาลใหญ่เลย นี่ค่ะแม่ ใช่ค่ะนี่ค่ะโรงพยาบาล ก็ถือว่าเจริญนะแม่เนาะ ไหนดูซิดูหน้าคนป่วยหน่อยซิ
คือคนป่วยจักหน่อย
สวัสดีค่ะคุณตา โอ้ยเป็นไง
สวัสดีครับ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
สวัสดีครับเป็นไง
โอ้ได้เข้าโรงพยาบาลเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ
<laughs>
ไม่เคยเจ็บป่วยหนักขนาดนี้ถึงขั้นต้องแอดมิดเลยอ่ะ
เออ
เออเป็นไง
อันแน่
เป็นยังไง
เป็นไงพ่อ
ไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่ดีเป็นยังไงไม่ดี
โอ้ยนอนก็นอนไม่ได้มันปากเข็มปากอะไรไปหมดเลย
อาการ ปากเข็มอ๋อ อันนี้อะไร
คนป่วยก็อย่างนี้แหละ
อ๋อ
แล้วแม่เป็นไง
เอาถุงยาถุงยา
ร้องไห้เหรอ แม่มากร้องไห้
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ
พอเห็นหน้าแล้วทำไมร้องไห้อะแม่
นั่งกับตายายไหมลูก
ตายแล้ววันเขาเอ้ย
นะ
ต้องเศร้าหมดเลยบ้านี่
เออต้องเศร้าเหมือนทุกอย่างคืออะไร
เศร้าหมด
เศร้าเศร้าอะไรพ่อ
กินแต่กินเศร้าเหล้าเศร้ายาแล้วเศร้าหมด
ตายเต้าเธอ
มันสิแมนอยู่ตอนกินเหล้าหลายๆ
เออ
เนาะ
เอา <laughs> ก็บอกแล้วว่าอย่ากินหลายก็บอกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ก็บ่กินหลายแต่ว่ามันกิน ดูนะบ่กินหลายหรอกแต่ว่ามันกินดูนะ
เอ อก็นั่นละดุคือหลายหลายคือดุ กินดุกินดุหมายถึงกินบ่อยกินบ่อยเท่ากับเยอะเพราะว่าบ่อยๆมันก็สะสม
เอาแล้วอันพวกนั้นไปทางไหนล่ะ
เขาจะกลับบ้านไปเยี่ยม
ครับครับครับ
พี่ลานมาบอก
บ้าน
อ๋อโชคดีลูกโชคดี
เขาหน่อยพี่ลานจะไป เมืองการสองคนจะ
ครับครับ
เขาจะไปเมืองการ
โชคดีลูกโชคดี เดี๋ยวเพชร เอาเงินให้ไปทำบุญเนี่ย
อ๋อฝากทำบุญ
พ่อมอบให้
พ่อจะฝากทำบุญนะคะพี่ลินพี่ลานจะไปทำบุญที่บ้าน
ฮัลโหล
คนละพันเลยลูกเด้อ
คนละพันกันให้ตลาดลำบไปอัน ให้เตือนละโมงละมัน
เพชรไม่ได้กินข้าว
นี่เมื่อคืนนี่เพชรก็มานอนเฝ้า
เป็นไงได้นอนบ้างไหมอะ
พ่อ
ไม่ได้นอนเลยไม่ได้
ไม่ได้นอนจักหน่อย
<laughs> แล้วพ่อเขาได้นอนไหมอะ
ครับผมไม่ไปหรอก
พ่อมาหลับเอาตอนตี 3เลยมั้งเขาบอกคนเยอะ
อืม
อะไรนะ
คนเยอะนอนไม่หลับคนไม่เคย
คนที่ไหนเยอะ
คนไม่เคยนอนโรงพยาบาลไง
มีคนเยอะ
คนเยอะนอนไม่หลับ
โกทูสุขภาพแข็งแรงกลับบ้านเฮากลับบ้านเฮา
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลๆกอดฟัน
เดี๋ยวให้ลูกชายมารับก่อนนะคะ เดินไหวไหมอะพ่อ
บันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป
เนี่ยรถข้างหลัง ข้างหลังรถคันนี้นะ
ให้คน
เอาข้างหลัง
ที่บ้าน
เอารถเข็น
พ่อจะนั่งรถเข็น
นั่งเดี๋ยว
แต่เอามากางไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เอามากางไว้ก่อนนั่งก่อนพ่อเดี๋ยวเผื่อเขาล้ม
ไม่ล้มหรอก ไม่ล้มไม่ล้มหรือรู้ตัว
เขาไม่มั่นใจในตัวเองไง
ไม่ล้ม
อ่ะยืนก่อนพ่อยืนก่อน
โอ้ยพ่อแข็งแรงจะตาย
บัตรที่นี่
อ้าวอันนี้รถใหญ่ทองนาคนะ ยังไง
ยาสนักมันหลายคันโพด
จะ
โอ้มีหลายคัน
มาแย่งนายทองนาคเขาอีกละ อ้าว
เฮ้ย
เราก็มาถึงเนาะ
อ้าวเดี๋ยว
ผู้ชายที่แข็งแรง
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ อ้าว
จังได้ คุณแม่
ตอนนี้ยายทองนาคไปเข็นป่ะ
เอาพ่อนี่มา
เพราะว่า โอ้ไม่มีแรงเข็น
มีแรงเข็นเหรอ
ไอ้ที่เคยกิน น้ำตาลหลายๆช้อนไม่เอาแล้วนะ เสื้อแล้วเนาะ
กาแฟกับพวกกินมันเนี่ย
ดีแล้วพ่อกินน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุดเลยแอลกอฮอล์ไหม
แอลกอฮอล์ไม่กิน
ไม่กิน
เนี่ ยปรบมือหน่อย
แม่เขาบอกว่าไงว่าเออดีมันก็ปากก็ยุ่มแล้วเว้ย
แม่ยายท้องนาคนี่คือจังสันเนาะ เอ้ย
แม่เขาเป็นห่วงอยู่
เป็นห่วง
เขา เป็นห่วงมาก
แต่ผมเนี่ยเป็นห่วงมานานมากแล้วที่พยายาม
แต่ไม่รู้จะ
หาวิธีการยังไงนะพ่อแม่ถึงจะอยู่รวมกับลูกๆไม่ให้เขาไปอยู่คนเดียวสมัยก่อนเขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวได้ที่เมืองเลย
นี่
อืม
แล้วก็นั่งรถไปนั่งรถมาเราดูด้วยความกังวลเราเห็นด้วยความกังวลใจบังเอิญว่าพ่อป่วยครั้งเนี้ยมีพี่ทรายมีพี่ลาน เขาอยู่ที่นี่ ก็มีพี่ลิน ทุกคนอยู่ก็ช่วยกันได้เห็นไหมครับ
อืม
ว่าการที่เราปล่อยให้ใครก็ตามคนในสมาชิกกันอยู่คนเดียวไม่ดีหรอกครับ
อืม
ยังไงมันก็ต้องเนี่ยฮะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้แหละมีหนักนิดเบาหน่อย ช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ไหมพ่อ
อืม
แล้วก็อะไรที่มันเป็นความเสี่ยงของชีวิต ผมว่าเขาเตือนเรานะเนี่ย เขาเตือนเราก็คือคนอื่นเตือนก็เราก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งอย่างเช่น กินเหล้ากิน เหล้าสูบบุหรี่เยอะๆมันมีแต่ไปเกาะนะแต่แรกๆมันไม่เป็นหรอก มันจะสะสมสะสมไปเรื่อยๆแต่ว่าระยะยาวมันเป็นครับมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
เนี่ยอยากกินใช่ไหมพ่อลูกตาลอ่ะ
เห็นบ่นว่าอยากกินลูกตาล
ปกติไม่ค่อยบ่นว่าอยากกินลูกตาลวันนี้ทำไมอยากกินลูกตาล แม่กินไหมลูกตาล
อร่อยมากแม่สด
แม่เอาแม่กินไหม
สดมากอร่อยกว่าที่เคยกิน
เอาเลย มาเอาพ่อใหญ่
อร่อยอันนี้อร่อยจริง อร่อยแบบกว่าที่เคยกินอ่ะ
สดดีนะ
สดมากเลยอ่ะ
อร่อยอยู่
วิธีเร่งรัด
ดีแล้วอย่างนี้แหละกรองเอา โอ้โหเผลอแป๊บเดียวได้เป็นแกงเปรอะแล้วนะคะใส่อะไรบ้างคะพี่เพชร
เครื่องแกง
เครื่องแกง
น้ำยานาง
น้ำยะนาง แล้วก็
ใส่บวบกับหน่อไม้สองอย่าง
และบวบกับหน่อไม้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำปลาร้าแม่ทองนาคเนาะ
ถูกต้อง
โอเค เดี๋ยวมาทานกันนะคะ วันนี้เราจะวิ่งออกกำลังกายกันนะคะ เรียกเหงื่อหน่อยเรียกเหงื่อหน่อย เป็นไงบ้าง
ก็ ใกล้แล้ว ห้องนี้ฉาบภายในเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าฉาบมันจะ หยาบๆธรรมดา แต่อันนี้ถ้ามันเป็นลวดลายอย่างนี้คือขัดแล้ว เดี๋ยวพอเวลาเขา
เขาแห้ง
แห้งเขาจะสีขาวๆแล้วก็มีลวดลาย
อ๋อ
อ่ะกินด้วย พ่อแหวงกินข้าวเย็นแล้วใช่ไหม กินยาแล้วใช่ไหม
พี่เพชรเผ็ดมาก
พริกหมูนี่มันเผ็ดคือไอ้นี่เนาะ
โอ้พี่กำภู มาดูลูกสาวบ้านนี้นะ ผู้ชายไม่อยู่ลูกสาวบ้านนี้ลุยสวนเองเลยค่ะแม่ดูสิ แล้วบ้างหนีบขาจากของเด้อ เคยเห็ดบาลาคุณนาย อาชีพค่ะ เจ๊ อ๋อนึกว่าไม่เคยทำ ดีค่ะพี่หมิวสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชาวกรุงเทพเพิ่งจะมาถึงนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ย เห็นในเราแบ่งสิเราลูกไปเห็นไหน มาไงมาค่ำมา
ฮะ สงสัยมันเกี่ยววิ่งเยอะไปเปล่าเลยเดี๋ยวนี้ไม่วิ่งแล้ว
เขารอทั้งวันเลยมานั่งรอเสียงรถกิ๊กหนึ่งก็หงายไอ้อะไรนะหันไปมองหันไปมอง
จะรอให้มาบ่นเหรอเรื่องยาเรื่องอยู่เรื่องอะไรแต่ไม่เชื่อดื้อนะ บ่นอย่างเดียวนะ
เรื่องยาอะไรหมายถึงยา
ที่ตอนนั้นไปหาศิริราชไง
เป็นไงบ้างอะพ่อ
เพิ่งลงเครื่องเหรอลงแล้วใช่ไหม
กำลังใจสำคัญที่สุดนะตาเนาะ
ห้อมล้อมหน้าดูเลย
มาเต็มรถเลย
คือหมอบอกให้ยิ้มพอไปถึงโรงพยาบาลอ่ะ
อะไรก็ยิ้มยิ้มดูหน่อยสิยิ้มดูหน่อยยิ้มได้ไหนคนหนึ่ง
ไม่มีเรื่องดีใจเลย
ไม่มีเรื่องดีใจเลย
ไม่มีเรื่องให้ดีใจเลย
เขาจะดูอ่ะพ่อยิ้ม
เบี้ยวเบี้ยวไหมไม่อะไรไหมนี่แหละ
แต่ให้เรายิ้มไม่มีเรื่องดีใจให้ยิ้ม
ไม่มีเรื่องดีใจมีแต่คนมาเต็มหมดเลยเอายิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยสิว่างั้นนะ ยิ้มเป็น
คนยังป่วยเลยเรื่องดีใจไม่มีจะยิ้มได้ไง
โอ้โหได้หมอนวดมาด้วยนอกจากได้ลูกสาวแล้วยังได้หมอนวดด้วย คนนี้เขานวดไทยเก่งมากนะคะ
โอ้แม่นี่ลีเนาะบ่ได้ไหม
ดีขึ้นไหมพ่อ
ก็เจ็บผ้ามาวันไหนมันดีอยู่ตัวบ่ได้ไหม เอาเสือมาสิเนี่ย
เสือหมายถึงเอา
เสือให้ยัง
เอาสาดมานั่งนะ
เอาสินั่ง
พ่อจะนอนให้เขานวดไหม
นั่งนวดเขาจะนั่งพื้นนวด
อันนี้ยังไงคะเนี่ย
ก็จะได้ยิ้มไงจะได้ยิ้ม
อ๋อหารอยยิ้มให้พ่อยิ้มไม่เป็นเมื่อกี้ไม่มีเรื่องให้ยิ้ม
สัญญา
หาเรื่องยิ้มไม่
วันพ่อวันพ่อไงที่จะ เมื่อวันแม่ให้ พระเอาไว้ ตอนนี้เราก็ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ
ไม่มีสร้อย
ไม่มีสร้อยให้ ก็ไปเก็บเงินเก็บทอง ได้สร้อย มาให้ด้วย
ยิ้มได้ยัง
จะได้ยิ้มหน่อย
ยิ้มให้หมอดูหน่อยสิ
ยิ้มให้หมอดูหน่อยยิ้มให้หมอดูหน่อย
แน่แท้ พ่อมีอยู่ตัวเงินแม่
ไปซื้อมาเมื่อวาน
หายไป
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่
เอาไปไว้ใส่ดอก เมื่อพอตายแล้วก็จังค่อยเอาขึ้นไปเด้อ
ตายง่ายดอกนะ
เอามันหมดแน่แล้วลูก
เกิดมาเช็ดไม่อย่าเพิ่ม
ตายง่ายอย่าง
ไม่ต้องตาย
หนักเอาเบาสู้รำไป คงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูก พ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือน
บ่เคยมีอย่างเสีย
เท่าที่ทราบพ่อไม่เคย
ทำไมพ่อไม่เคยมีสร้อยคอ
พ่อไม่เคยมีสร้อยคอ
บ่เคยใส่
เขาไม่
ชอบมันบ่มีผู้
บ่มีเงินซื้อ
มีเงินซื้อ
เขาไม่เคยมีหรอก
เคยมีเงินจากที่โซมีเงินซื้อทองกับสุดยอดเลยเนาะ
พอมีเงินก็มาเลี้ยงลูกไงไม่กล้าไปซื้อทองใส่หรอก
เอาพี่จูบอกว่าให้บอกช่วยกัน
ไม่เป็นไร
อยากช่วยออกอ่ะ
ใช่
เอาพี่สายรู้ยังพี่สายไม่เห็น ดูคอก่อนทองอลามงามประเทือง
โอ้อยู่เย็นเป็นสุขอายุยืนยาวเด้อใหญ่เด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
อย่าเพิ่งนวดตรงนี้เขานะ
อ๋อ
ท่านบ่อยากใส่กับโยนมาทั้งทีเด้อต้องใส่เสมอ
คุณยาย
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้